สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์เนี่ยจะพามาชมนะครับบอนสีนอกตู้นะครับที่เลี้ยงไว้นอกตู้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เป็นบอนสีนอกตู้นะครับ มาดูต้นแรกของเรานะครับเนี่ยที่เลี้ยงไว้ข้างนอกนะครับเพื่อไว้ เลี้ยงไว้ข้างนอกเพื่อให้น้องนะลงหัวไวๆนะครับนี่ต้นนี้นะครับน้องชื่อว่าชายชนนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ดูใบชายชนนะนี่เป็นเจ้าชายที่สวยตลอดกาลเลยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแบงค์ด้วยนะครับนี่ชายชนป้ายสวยจริงๆแบบนี้นะครับสีแดงนะครับ ถ้าเป็นน้องเป็นบอนป้ายนะครับฝั่งนี้จะเป็นสีแดงนี่จะเป็นสีเขียวมีจุดแบบนี้นะครับชายชนนะครับ มาดูต้นต่อไปกันเลยนะครับต้นต่อไปอ่ะ ต้นนี้นะครับถือว่าสวยมากนะครับนี่ต้นนี้เป็นยอดมงกุฎนะครับนี่รอผ่านะท่านผู้ชม ยอดมงกุฎนะครับ ยอดมงกุฎด่างด้วยนะครับด่างเปอะๆแบบนี้นะครับสวยมากนะครับท่านผู้ชม นี่ มาดูไม้ที่รอผ่ากันบ้างดีกว่านะท่านผู้ชมนะต้นนี้นะครับ ชื่อว่าแววมยุรานะครับนี่น้องรอทำจำนวนนะครับ แววมยุรา ต้นนี้นะครับพญานาคราชนะครับเป็นไม้ชื่อมงคลนะครับควรนำหามาปลูกไว้ในบ้านนะครับพญานาคราชสวยมากนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับ อันนี้ น้องแบงค์ลืมชื่ออีกอ่ะโอ้ย บอนสีเยอะมากนะครับเดี๋ยวน้องแบงค์บอกนะถ้าแบงค์จำได้นะครับ หรือว่าท่านใดนะครับจำชื่อได้นะครับบอกน้องแบงค์ได้ในใต้ YouTube นะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นศิลาเพชรหรือเปล่านะนี่ครับ จำไม่ได้ นี่นะครับต้นนี้ก็จะรอผ่านะครับนี่สวยมาก นี่ครับรอผ่านะท่านผู้ชมนะครับ แต่ ข้อเสียก็คือใบน้องอาจจะไม่ค่อยแบบสวยนะอย่างเงี้ยเนาะอันนี้นพเก้านะท่านผู้ชมเลี้ยงนอกตู้เลยนะครับ ใบน้องก็จะละนะครับ พอเลี้ยงนอกตู้แล้วแบงก์ก็จะมีปลูกไว้กับดินด้วยนะท่านผู้ชมนี่ โดยดินที่ใช้เนี่ยจะเป็นดินใบก้ามปูนะครับ ผสมมูลวัวแล้วก็ผสมดินนะครับท่านผู้ชมนี่ น้องก็จะงามแบบนี้นะครับนี่ สวยมากนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับพันวังนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้กุมภกันนะครับ นี่มีหูใต้ใบนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับมีหูด้วยเป็นบอนโบราณนะครับนี่ ครับต้นนี้เสน่ห์จันขาวนะครับท่านผู้ชม นี่ ตัวนี้นะครับพระบังโพยภัยนะพระบังโพยภัยนะครับเป็นบอนสีตับประจำเสาเรือนนะครับ สวยๆนะครับนี่ เป็นไม้มงคลนะครับนี่ไม้มงคล ที่เมื่อก่อนโบราณเนี่ยนิยมปลูกนะครับพระบังโพยภัยมีจำนวนอยู่นะ นี่ครับพระบังโพยภัยนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นบอนตัวแรกของน้องเลยนะครับชื่อว่าเพชรพันล้านนะครับท่านผู้ชมนี่ ต้นนี้หนุมานเข้าเฝ้านะครับ อันนี้นารายณ์เรืองภพนะครับ เอ้ยต้นนี้หกหลงนะครับท่านผู้ชม นี่ส่วนนะเดี๋ยวน้องพาไปดูทุ่งนารายณ์เรืองภพนะครับ นี่นะครับนารายณ์เรืองภพนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับอันนี้เลี้ยงนอกตู้จะกัดสีสวยๆแบบนี้นะครับน้องจะไม่มีนะครับเส้นขาวๆตรงกลางนะครับนี่และน้องก็จะไม่มีสะพานด้วยนะครับสะพานเส้นนะครับ นี่คือนารายณ์เรืองภพนะครับนี่สวยมากนะ นี่เป็นเพชรพันล้านนะครับท่านผู้ชมเพชรพันล้านฟอร์มกอนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูทุ่งนารายณ์เรืองภพกันดีกว่า นี่ระหว่างไปดูทุ่งนารายณ์เรืองภพนะครับเราก็มาดูต้นไม้ริมทางกันก่อนนะครับต้นนี้นะครับหนุมานหักดานนะครับอันนี้ หนุมานออกศึกนะครับนี่ แล้วก็ต้นนี้รัศมีเงินนะครับท่านผู้ชมนี่ สวยมากนะเป็นบอนที่น้องชอบอีกตัวนึงเลยนะครับ ต้นนี้เศรษฐีเมืองเพชรนะครับนี่แล้วก็ต้นนี้ชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีนะครับ นี่นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นมนต์สวรรค์นะครับท่านผู้ชมรอผ่านะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากดูคลิปน้องแบงค์ให้จบด้วยนะครับนี่นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นทุ่งนารายณ์เรืองภพนะครับที่น้องแบงค์ ทำขึ้นมานะครับเพื่อให้น้องเนี่ย ลงหัวเร็วนะครับเดี๋ยวน้องแบงค์จะพาไปดูใกล้ๆกันดีกว่าอ่ะต้นนี้นะครับ ไกลกุมภกันนะครับท่านผู้ชม นี่กุมภกันนะครับ นี่หูใต้ใบแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นนารายณ์เรืองภพนะท่านผู้ชมแตกต่างจากฮกหลง มากนะครับ ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว จะให้ ดูใบที่ชัดเจนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมใบน้องนะครับแตกต่างจากฮกหลงแบบ สิ้นเชิงเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเพราะว่าน้องแบงค์สามารถแยกได้นะครับเพราะว่าแบบอยู่กับน้องบอนสีเนี่ย หลายปีแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ สวยไหมครับท่านผู้ชมนี่ครับ สวยมากๆนะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับ มีความสุขมากนะครับ ที่ได้อยู่กับบอนสีนะท่านผู้ชมนะครับ ที่บ้านก็ปลูกต้นไม้ไว้กินด้วยนะครับเนี่ยปลูกพวกฟักทองนะครับ แล้วก็มะละกอนะครับเนี่ยมะละกอเยอะมากนะครับท่านผู้ชมนี่ เนี่ยปลูกไว้หลายอย่างนะครับ แต่ก็จะปลูกบอนสีไว้ดูนะครับ เพื่อเป็นอาหารใจนะครับ เวลาตอนเหนื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ย แบงก์ก็จะเข้ามาสวนบอนสีนะครับ เข้ามาดูบอนสีเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อผ่อนคลายนะครับท่านผู้ชมนี่ ครับ วันนี้นะครับน้องแบงก์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของน้องแบงค์จนจบนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ลาไปกับภาพสวยๆนะครับท่านผู้ชมนารายณ์เรียงภพนะครับ สวัสดีครับ